สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูติ๊กจะพาเด็กๆทุกคนไปติวในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของระบบย่อยอาหารนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติวเรื่องนี้กันในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้นะคะให้เด็กๆทุกคนหยิบชีตติวของวิชาวิทยาศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณครูติ๊กนะคะจะติวในชีตนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆทุกคนหยิบขึ้นมาเลยนะลูก อ่ะในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะ เด็กๆอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะ ได้แก่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนักนั่นเองนะคะ ซึ่งระบบย่อยอาหารจะเริ่มต้นที่อะไรคะเด็กๆ เริ่มต้นที่ปากใช่ไหมคะ จากปากก็ไปยังอะไรลูก ไปยังหลอดอาหารใช่ไหมคะ จากหลอดอาหารไปยังกระเพาะอาหารนะคะ จากกระเพาะอาหารไปยังลำไส้เล็กนะคะ จากลำไส้เล็กไปยังลำไส้ใหญ่จากลำไส้ใหญ่ออกสู่บริเวณทวารหนักนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับหน้าที่ของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารกันในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ อวัยวะแรกที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะเด็กๆ ก็คือปากนั่นเองใช่ไหมคะปากนะคะเด็กๆเป็นจุดเริ่มต้นของระบบย่อยอาหารนะคะ ซึ่งปากของเรานั้นจะมีฟันซึ่งจะทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วยังมีลิ้นที่ช่วยคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลาย เพื่อทำให้อาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้นมีความลื่นแล้วก็สะดวกต่อการกลืนนั่นเองนะคะ โดยน้ำลายเนี่ยนะคะเด็กๆมีการผลิตเอนไซม์ที่มีชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลสนะคะ โดยเอนไซม์อะไมเลสที่อยู่ในปากของเราเนี่ยนะคะ เด็กๆจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารประเภทแป้งให้เป็นน้ำตาลนั่นเองค่ะ โดยต่อมน้ำลายที่อยู่ในปากของเรานะคะ เด็กๆจะเป็นต่อมที่มีท่อ แล้วยังทำหน้าที่ในการผลิตน้ำลายออกมานั่นเองนะคะ ต่อมน้ำลายของมนุษย์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคู่นะคะ เด็กๆ คู่ที่หนึ่งก็คือต่อมน้ำลายที่อยู่บริเวณใต้ลิ้นหนึ่งคู่นะคะ สอง ต่อมน้ำลายที่อยู่บริเวณใต้ขากรรไกรล่างอีกหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็สาม ต่อมน้ำลายที่อยู่บริเวณข้างกกหูอีกหนึ่งคู่นั่นเองนะคะ ต่อมน้ำลายทั้งสามคู่ทั้งสามคู่นี้นะคะ เด็กๆจะทำหน้าที่ในการผลิตเอนไซม์อะไมเลสนะคะ ซึ่งเอนไซม์อะไมเลสเนี่ยนะคะ เด็กๆจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารประเภทแป้งให้เป็นน้ำตาลนั่นเองค่ะ เมื่อปากใช้ฟันในการบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ยังมีน้ำลายนะคะ จะทำหน้าที่ในการผลิตเอนไซม์อะไมเลสใช่ไหมคะ เพื่อช่วยย่อยอาหารประเภทแป้งให้เป็นน้ำตาลนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆอาหารก็จะผ่านมายังหลอดอาหารของเรานั่นเองนะคะ หลอดอาหารนะคะ เด็กๆจะเป็นทางผ่านของอาหาร ให้อาหารนั้นสามารถเคลื่อนที่ลงสู่กระเพาะอาหารได้นั่นเองนะคะ โดยหลอดอาหารนะคะ เด็กๆจะทำหน้าที่ในการหดตัวแล้วก็คลายตัวของกล้ามเนื้อรอบๆบริเวณหลอดอาหารนะคะ เพื่อทำให้อาหารที่อยู่ในที่อยู่ภายในหลอดอาหารนั้น สามารถเคลื่อนที่จากหลอดอาหารไปยังบริเวณกระเพาะอาหารได้นั่นเองค่ะ อ่าเมื่ออาหารนะคะเด็กๆสามารถเคลื่อนที่จากหลอดจากหลอดอาหารก็จะเคลื่อนที่ไปยังอะไรลูกนะคะ ก็จะเคลื่อนที่ไปยังบริเวณกระเพาะอาหารนั่นเองใช่ไหมคะ กระเพาะอาหารของเราเนี่ยนะคะ เด็กๆจะผลิตกรดไฮโดรคลอริกนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกโปรตีนให้มีขนาดเล็กๆลงนั่นเองนะคะ กระเพาะอาหารนะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกโปรตีนนั่นเองค่ะ อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะเด็กๆลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กเนี่ยนะคะเด็กๆเป็นบริเวณที่มีการย่อยและมีการดูดซึมของอาหารมากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าภายในลำไส้เล็กเนี่ยนะคะเด็กๆมีเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยอยู่ด้วยกันหลายชนิดนะคะ ซึ่งบริเวณลำไส้เล็กนะคะ เด็กๆจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆเราจึงสรุปได้ว่าลำไส้เล็กเป็นบริเวณที่มีการดูดซึมสารอาหารมากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าลำไส้เล็กมีเอนไซม์อยู่ด้วยกันหลายชนิดใช่ไหมคะ ซึ่งลำไส้เล็กนั้นจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆเป็นตับนะคะ ซึ่งตับเนี่ยนะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการผลิตน้ำดีไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีนะคะ โดยน้ำดีนั้นนะคะเด็กๆจะมีหน้าที่ในการย่อยไขมันให้แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆก่อนที่จะถูกย่อยต่อไปนั่นเองค่ะ ลำไส้ใหญ่นะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและเกลือแร่ให้เป็นกากอาหารนะคะ แล้วหลังจากนั้นพวกกากอาหารเนี่ยนะคะเด็กๆก็จะถูกกำจัดออกทางบริเวณทวารหนักนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆเราจึงสรุปได้ว่าอวัยวะที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารจะเริ่มต้นที่อะไรคะเด็กๆเริ่มต้นที่ปากของเรานั่นเองใช่ไหมคะอ่าจากปากไปยังหลอดอาหารใช่ไหมลูกนะคะ จากหลอดอาหารไปยังอะไรคะกระเพาะอาหารนะคะ จากกระเพาะอาหารไปยังลำไส้เล็ก จากลำไส้เล็กไปยังลำไส้ใหญ่ จากลำไส้ใหญ่นั้นออกทางบริเวณทวารหนักนั่นเองค่ะ ประเภทของการย่อยอาหารนะคะเด็กๆเราแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะหนึ่งก็คือการย่อยอาหารเชิงกลนะคะสองการย่อยอาหารเชิงเคมีนั่นเองนะคะ การย่อยอาหารเชิงกลนะคะเด็กๆเป็นการบดเคี้ยวอาหารโดยฟันและการบีบตัวของทางเดินอาหารหรือที่เราเรียกว่าการบีบตัวของหลอดอาหารนั่นเองใช่ไหมคะ จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงขนาดของโมเลกุลและทำให้สารอาหารนั้นมีขนาดเล็กลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆเราจึงสรุปได้ว่าการย่อยเชิงกลก็คือการทำให้อาหารมีขนาดที่เล็กลงโดยการบดเคี้ยวอาหารของฟันใช่ไหมคะ และการบีบตัวของทางเดินอาหารหรือว่าการบีบตัวของหลอดอาหารนั่นเองนะคะ การบีบตัวและคลายตัวของหลอดอาหารนั่นเองนะคะ สองนะคะเด็กๆก็คือการย่อยเชิงเคมีนะคะ การย่อยเชิงเคมีนะคะเด็กๆเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดอาหารให้มีขนาดที่เล็กลงนะคะ โดยจะใช้เอนไซม์ที่เกี่ยวข้องทำให้อาหารนั้นมีขนาดเล็กที่สุดนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของการย่อยเชิงเคมีนะคะเด็กๆคุณครูได้บอกว่าจะมีเอนไซม์มาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเด็กๆการย่อยเชิงเคมีก็อย่างเช่นการย่อยอาหารในลำไส้เล็ก การย่อยอาหารในกระเพาะอาหารนะคะ หรือว่าการย่อยอาหารในปากโดยการใช้เอนไซม์อะไมเลสในการย่อยแป้งให้ไปเป็นน้ำตาลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆเราจึงสรุปได้ว่าระบบย่อยอาหารในร่างกายของมนุษย์เริ่มต้นที่ปากของเรานั่นเองใช่ไหมคะภายในปากของเรามีอะไรบ้างคะเด็กๆมีฟันมีลิ้นแล้วก็มีน้ำลายนั่นเองใช่ไหมคะโดยฟันที่อยู่ในปากของเรานะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงใช่ไหมลูกนะคะโดยการบดเคี้ยวของฟันเนี่ยนะคะเด็กๆเราเรียกว่าการย่อยเชิงกลนั่นเองใช่ไหมคะนะคะนอกจากนี้นะคะเด็กๆในปากของเรานอกจากมีฟันแล้วยังมีน้ำลายแล้วก็ลิ้นนั่นเองใช่ไหมคะลิ้นและน้ำลายนะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหารให้มีความอ่อนนุ่มแล้วก็สามารถกลืนได้อย่างสะดวกนั่นเองนะคะโดยในปากของเรานะคะเด็กๆจะมีต่อมน้ำลายนะคะต่อมน้ำลายที่อยู่ในปากของเราเนี่ยนะคะเด็กๆจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคู่นะคะก็คือบริเวณข้างกกหูใต้ลิ้นนะคะเนี่ยบริเวณข้างกกหูตรงเนี้ยนะลูกนะคะใต้ลิ้นแล้วก็ใต้ขากรรไกรล่างนั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเด็กๆอาหารนะคะก็จะเคลื่อนที่มาอย่างไรคะหลอดอาหารนั่นเองใช่ไหมคะหลอดอาหารนะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการเป็นทางผ่านของอาหารให้สามารถเคลื่อนที่จากหลอดอาหารไปยังกระเพาะอาหารได้นั่นเองนะคะหลอดอาหารนะคะเด็กๆจะมีการทำงานโดยการบีบตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อหลอดอาหารทำให้อาหารที่อยู่บริเวณหลอดอาหารนั้นสามารถเคลื่อนที่ไปยังอะไรคะไปยังกระเพาะอาหารได้นั่นเองใช่ไหมคะ กระเพาะอาหารนะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกโปรตีนนั่นเองใช่ไหมคะแล้วลำไส้เล็กของเรานะคะเด็กๆลำไส้เล็กเนี่ยนะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารได้หลายชนิดเนื่องจากว่าภายในลำไส้เล็กนั้นมีเอนไซม์ที่เยอะนั่นเองนะคะลำไส้เล็กนะคะเด็กๆจะย่อยอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเด็กๆลำไส้ใหญ่นะคะลำไส้ใหญ่นะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการดูดซึมพวกน้ำแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะให้กลายไปเป็นกากอาหารนะคะแล้วหลังจากนั้นกากอาหารนะคะเด็กๆก็จะออกมายังบริเวณทวารหนักนั่นเองนะคะนี่ก็คือเรื่องของระบบย่อยอาหารนั่นเองนะคะเด็กๆโดยประเภทของการย่อยของระบบย่อยอาหารนะคะเด็กๆเราแบ่งออกเป็นสองประเภทใช่ไหมคะก็คือหนึ่งการย่อยเชิงกล และสองการย่อยเชิงเคมีใช่ไหมคะการย่อยเชิงกลนะคะเด็กๆก็คือการทำให้อาหารนั้นมีขนาดเล็กลงนั่นเองใช่ไหมคะส่วนการย่อยเชิงเคมีนะคะเด็กๆเป็นการทำให้สารอาหารมีขนาดเล็กมากที่สุดนะคะการย่อยเชิงกลอย่างเช่นอะไรบ้างคะเด็กๆการใช้ฟันในการบดเคี้ยวอาหารใช่ไหมลูกนะคะหรือว่าการบีบตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อหลอดอาหารนั่นเองนะคะหรือว่าการบีบตัวและคลายตัวของทางเดินอาหารนะคะส่วนการย่อยเชิงเคมีนะคะเป็นการทำให้สารอาหารมีขนาดเล็กลงที่สุดใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเด็กๆตัวอย่างของการย่อยเชิงเคมีอย่างเช่นอะไรคะการย่อยอาหารที่บริเวณของลำไส้เล็กใช่ไหมคะการย่อยอ่าลำไส้เล็กทำหน้าที่ในการอะไรคะย่อยอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าย่อยอาหารจำพวกโปรตีนหรือว่าย่อยอาหารจำพวกไขมันนั่นเองนะคะหรือว่าการย่อยอาหารภายในกระเพาะอาหารก็เป็นการย่อยเชิงเคมีอีกวิธีหนึ่งนั่นเองนะคะนี่ก็คือเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะเด็กๆเดี๋ยวคราวนี้นะคะคุณครูติ๊กจะพาเด็กๆทุกคนไปทำข้อสอบในเรื่องของระบบย่อยอาหารกันในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้นะคะให้เด็กๆทุกคนหยิบแนวแบบทดสอบวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราจะไปทำข้อสอบกันนะคะเด็กๆอย่างข้อที่หนึ่งนะคะถามว่ากระเพาะอาหารทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยออกมาเพื่อช่วยย่อยอาหารในข้อใดนะคะคุณครูติ๊กได้บอกไปแล้วนะคะว่ากระเพาะอาหารของคนเรานั้นจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารประเภทเดียวก็คืออะไรคะโปรตีนนั่นเองใช่ไหมคะเพราะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆข้อที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่ใช่ไหมลูกนะคะส่วนข้อกอไก่ไขมันกับคาร์โบไฮเดรตจะถูกย่อยที่บริเวณลำไส้เล็กนั่นเองนะคะข้อสองนะคะเด็กๆเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการบริโภคอาหารอย่างมีสัดส่วนนะคะกอไก่รับประทานส้มตำทุกมื้อจะช่วยลดความอ้วนได้ถูกไหมคะไม่ถูกนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆอยากจะลดความอ้วนเด็กๆก็จะมีวิธีในการทำก็คือการรับประทานพืชผักผลไม้นะคะแล้วก็การออกกำลังกายนั่นเองนะคะขอไข่นะคะเด็กๆการรับประทานอาหารที่เผ็ดๆนะคะจะทำให้เรานั้นเจริญอาหารได้ดีถูกไหมคะไม่ถูกนั่นเองนะคะคอควายนะคะเด็กๆรับประทานอาหารชนิดใดก็ได้แต่ต้องครบห้าหมู่ถูกไหมลูกถูกต้องนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่สองตอบข้อคอควายนะคะการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะเด็กๆจะทำให้ร่างกายของมนุษย์ทำไมคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีการเจริญเติบโตที่ดีนั่นเองนะคะส่วนข้อคอควายไม่ถูกนะคะเด็กๆรับประทานอาหารซ้ำกันทุกมื้อนะคะ การรับประทานอาหารที่ซ้ำกันเนี่ยนะคะ เด็กๆจะทำให้เกิดความซ้ำซากจำเจ แล้วก็ได้รับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เด็กๆ อวัยวะใดเป็นส่วนแรกของระบบย่อยอาหารนะคะ อวัยวะใดเป็นส่วนแรกก็คือจุดเริ่มต้นของระบบย่อยอาหารนะคะ ระบบย่อยอาหารเริ่มต้นที่อะไรคะเด็กๆ เริ่มต้นที่ปากของเรานั่นเองใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าเราหยิบจับอาหารเข้าสู่ปากของเราเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอวัยวะที่เป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นส่วนแรกของระบบย่อยอาหารก็คือปากนั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่นะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ กอไก่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและเกลือแร่ถูกไหมลูก ข้อแรกก็คือถูกเลยใช่ไหมคะ ลำไส้ใหญ่นะคะเด็กๆจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและเกลือแร่นะคะ ส่วนขอไข่นะคะทำหน้าที่ในการย่อยสารอาหารจำพวกไขมันใช่ไหมลูก ย่อยโปรตีนหรือว่าคาร์โบไฮเดรตไม่ถูกนะคะเด็กๆ เนื่องจากว่าอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการย่อยไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตคืออะไรคะเด็กๆ ก็คือลำไส้เล็กนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะเด็กๆเขาถามว่าปากมีเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกใดนะคะ ปากมีเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกใดนะคะกอไก่แป้งถูกไหมลูกกอไก่ก็คือถูกเลยใช่ไหมคะ ในปากของเราเนี่ยนะคะเด็กๆจะมีเอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะไมเลสนะคะ เอนไซม์อะไมเลสที่อยู่ในปากของเราถูกผลิตมาจากอะไรคะ มาจากน้ำลายนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งเอนไซม์อะไมเลสจะทำหน้าที่ในการย่อยแป้งนั่นเองนะคะ ข้อถัดมานะคะเด็กๆเขาถามว่าอาหารในข้อใดที่ให้สารอาหารที่แตกต่างจากข้ออื่นนะคะ อาหารในข้อใดที่ให้สารอาหารแตกต่างจากข้ออื่นนะคะกอไก่ขนมปังคือสารอาหารจำพวกอะไรคะ คาร์โบไฮเดรตนั่นเองใช่ไหมคะ ขอไข่นะคะเด็กๆเส้นหมี่ก็คือสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ คอควายสารอาหารจำข้าวสวยสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันใช่ไหมคะ ข้ององูนมถั่วเหลืองเป็นสารอาหารจำพวกโปรตีนนั่นเองใช่ไหมคะ เขาถามว่าอาหารในข้อใดที่ให้สารอาหารแตกต่างจากข้ออื่นก็คืององูตอบนมถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ในวันนี้เราก็ได้ติวในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในเรื่องของระบบย่อยอาหารไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูติ๊กไม่มีการบ้านให้ทำนะลูกนะคะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ